สวัสดีครับผมอยู่ในช่วงแนะนำสินค้านะครับผมกับ Lab Society นะครับผมนี่เซต C นะครับผมสายออฟฟิศผิวกายแห้งเจอมลภาวะนะครับผมนี่เซตนี้มีอะไรบ้างครับพี่แอร์
ตัวนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยพรีมค่ะ เป็น Herbal Scrub ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประกอบไปด้วยมะขามนะคะ แล้วก็ธนาคารขมิ้นชันค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องความกระจ่างใสของผิว แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ
อืม
ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวด้วยค่ะ
อ่า
อ่าอย่าลืมใช้คู่กันค่ะกับตัวนี้เป็น Antipearl Nature Oil นะคะ เป็น Natural Oil ค่ะ ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันอัลมอนด์นะคะ ยิ่งใช้คู่กันก็คือมลภาวะก็ไม่หวั่นนะคะ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับพี่แอร์
เอ อ
อ่าแล้วก็นะฮะอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมรับของที่ระลึกจากผมด้วยนะฮะรับรองว่าพิเศษมากๆครับผม by Lab Society ครับ